โย่งอาร์มแชร์โชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวคนแรกยิ้มหวานให้หลังครบ สามสิบสอง สัปดาห์ ยิ่งท้องก็ยิ่งสวยจริงๆสำหรับว่าที่คุณแม่ก้อยวลัยลักษณ์หรือก้อย Saturday เซโกะภรรยาสุดที่รักของโย่งอาร์มแชร์ที่เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีที่ทั้งคู่จะได้เห็นหน้าลูกสาวที่ทางศูนย์รวมบริการทางการแพทย์สำหรับมีบุตรยากแบบครบวงจรได้มอบเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิต ซึ่งตอนนี้ว่าที่คุณแม่ก้อยกำลังตั้งท้องได้ สามสิบสอง สัปดาห์แล้วและก่อนที่จะคลอดว่าที่คุณพ่อโย่งก็ได้โชว์ภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวคนล่าสุดซึ่งภาพนั้นชัดเจนมากว่าจมูกโด่งสันเป็นคมแก้มยุยมากลูกงานนี้ต้องบอกเลยว่าฉายแววสวยเหมือนแม่ตั้งแต่อยู่ในท้องซึ่งพ่อโย่งก็ได้เขียนแคปชั่นบรรยายว่าแอดโย่งอาร์มแชร์วันนี้คนสวยของพ่อโย่งโชว์แก้มยุ้ยฉลองอายุครบ สามสิบสอง สัปดาห์ หก วันแถมยังแอบลืมตาส่งยิ้มหวานให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยรักหนูที่สุดเลยนะครับใกล้จะได้เจอกันแล้วนะโย่งน้อยก้อยจูเนียร์ แฮชแท็กโย่งก้อยแฟมิลี่